อ่ะ ถลายไปถลายไป มันหมดน้ำแล้ว <laughs> ครับดู มาเห็นกล้องพอดีครับเห็นมันเล่น ถัง ใส่น้ำ น้ำมันหมดแล้วครับแต่มัน ยังเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาของมัน เอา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  โอ้ย ครับบรรยากาศ ก่อนสตาร์ทงานนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้ก็ ต้องรอคนมา เอาออกนะครับก็ คนที่เขาจะมารีดรอบเย็นนี่ครับ คือหน้าที่ของเขาครับ ดูมันต่อยางเลยครับยางไม่เลิกเลยยางเลย ดูเอาเอา เอาเอาใหญ่ละมาทางนี้ละมากองนี้ละ เอายัง ยังใส่เลยอ่านงานงาน น้ำกูอยู่ไหนวะ หมดน้ำได้เนี่ย ไอ้เจ้าคน คนเลย เอาน้ำให้กูด้วย กูหิวน้ำแล้ว อืมงุนงิดงุนงิดงุนงิดเด้งุนงิด อ่างุนงิดไป อืม นอนดีกว่าไป เหนื่อยเต็มที่ อืม อ่ะแค่นี้แหละ รีบเอาน้ำให้กูแล้วกัน <laughs> นะครับแค่นี้แหละครับ นานๆที่เห็นมันเล่น แบบนี้นะครับ ขอฝากช่องด้วยนะครับช่องบักสันบ้านนาครับผมหายไปนานครับไม่ได้ถ่ายนานแล้ว